สวัสดีฮะ วันนี้ว่างมากเลยฮะ ก็เลยอยากจะมาลอง beatbox ดูว่าจะสามารถ beatbox ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้โห Yeah. ได้วะแต่ไม่แน่น